ครับวันนี้ครับมาสาสางพระยิสาครับ ปัญหาเกิด รถนอกไปขั้นหนึ่ง นะครับนี่มาสาสาง นางไฟไว้ละนะครับวางไฟสา เมื่อคืนกับเมดไปสองขวดใหญ่บ่เมื่อคืนนี่ไหม ครับสาสางบรรยากาศพี่น้องปีใหม่ พอได้ตอนพี่ตอนน้อง ผมมาปีใหม่ พอได้หยัดพอได้ทำบุญน้ำเนี่ยหนังมั่งสังเขาพอได้ เกิดดีมีสุขบ่ได้เกิดเป็นปลาหรอกบ่ได้เกิดเป็นคน
เกิดเป็นเงินตัว
เกิดเป็นเงินเป็นทองเกิดเป็นคนสาปลา นะครับ ช่วงบรรยากาศปีใหม่มื้อนี้สิไปเตะตะกร้อครับพี่นี่ เพิ่นเว้นไส้เพิ่นจัด สิไปแล้วหมู่สิเมาก่อนบ่จักกัน
นี่ แน่นอนว่ะ
พญศักดิ์สี่ครับ บอกพี่กัดแล้ว ห้างมดแดงครับพี่น้องเอ้ยเนี่ย สิได้ก้อยปลากันมันนี่ละเด้อนะครับ เคียงดับพี่น้องมานี่เรียบร้อยเลยบาดนี้
ไปเนี่ยไป
เอา จังได้กัด สิได้เหนือความพยายามคนไปบ่ได้ดอกนะครับก็สิได้สูบสางคือเก่านะครับ ขอกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับ หลังจากที่ผ่านอุปสรรคไปได้นะครับก็สรุปแล้วคือบกครับสั่งพญศักดิ์ สั่งพญศักดิ์ ทีมงาน สามสาย <laughs> รถไถสามคันนะครับ นี่ทีมงานส้มลุ่มคนเสียงดี <laughs> เนี่ย ครับผมเอาก่อนเลยครับเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปเด็กหน่อยก่อน
ไอ้เพิ่งเราไม่พยายมั้ย
ครับผม นี่เราวิเศษละ
นั่นนี่
ไปใส่เนาะ
เจ้าเลยงาม
เดี๋ยวนะครับ อันนี้สงวน
ที่ไหนพยายสูงมึงยังไม่ยอมก็ตั้งซื่อ
ผมถ่ายรูปอยู่อันผมยามมันเขากล้อง <laughs> ผมยามมันเขากล้อง ไปพี่ ต่อ นี่หัวหน้าเด็กหน่อยครับมาแล้วครับนี่ครับนี่
ลาเปลี่ยนเรียนแกมเสาลาลาเปลี่ยน
เอายายน้อยไปไหนอ่ะ
เด็กไทยเนี่ย เด็กชลบุรีน่ะเด็กชลบุรีหนูจับปลาเป็นไหมเนี่ย
ยายน้อยไปไหนแล้วอ่ะ
ท่านว่ายกโป้นะยกโป้นะ แก้ว เดี๋ยวหน่อยเปียวอันแนวมาใส่ปลาครับ นี่ครับทีมงานตัวจริงเสียงจริง
ไม่ได้จับปลาเนี่ยเริ่มร้องเพลง
ครับเบิ้งผู้นั้นนะครับเด้อนั่นเด้อส้มล่มคนให้ผัวครับนั่น นั่นครับนั่นกำลังจับอยู่นะครับ มาครับต่อไปจะพาไปเบิ่งเด็กหน่อยจับปลาเด้อ เขามีแต่เด็ก เขามีแต่เด็กตกปลาทีนี้มาดู คณะทีมงาน เด็กหน่อยจับปลาครับ ท่านว่าสิไปใส่ครับ
ไป
เด็กหน่อยจับปลา
เป็นคนจับป่า
ผู้ใดจับปลานะครับ ใครจับปลา
ไอ้อ้างกับไอ้ก้ายกับอาตี
ผู้ใดอีกครับ โอ้จับได้บ่เนาะ
จับได้ตัวนี้เลย
แม่นบ่ครับ
ตรงนี้
โอ้มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ว้าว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  ไปทางไหนดีนี่
นั่งนี่
ไปน้ำพุนมาไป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 ลงลงลงหน้าลงหน้า จะสิมาตกคู่สาง เอาขึ้นคู่สางขึ้นคู่สางมาดิ ขึ้นมาขึ้นมามันมีน้ำนี่หัน
นั่งอยู่ห่างเต็มอยู่
ครับผม ครับผม
เขา
โอ้ฝุ่น ครับพี่น้องเอ้ยทีมงานนกเอียงมง
เขาอย่าตาม
บ่ย่านครับบ่ย่าน
ไม่นี่
มานี่เลยครับมานี่เลย ค่อยๆเลิงค่อยๆเลิง โอ้ตกบวกตกบวก ขยับไปอีกครับขยับไปอีก ไปอีกนะครับไปอีกนะ จอดครับจอดเบรกเบรกเบรก อ้าวทีมงาน ทีมงาน ยกโป้หน่อยยกโป้หน่อยเร็ว ทีมงานในนกเอี้ยงโมงอันเนี้ยนกเอี้ยงโมงเสียงแจ้วแจ้วนะครับ โอ้ยลุยขี้ตมกันบัดนี้ คักบ่บัดนี้ อัน จับเลยจับเลยเด็กไทยน่ะโอ้จับง่ายแต่ว่า โอ้ยนะครับว่างั้นก็ไปเสี่ยวตะกอมาเนาะมาเบิ่งเป็นจับป่าว่าตะบกครับ จังหน่อยผู้บอกผู้ว่าก็สิได้ลงน้ำเพิ่นคือกันละนี่
เราไปดูป้า
อยู่ไสครับอยู่ไส
นั่น
ไส
กินดิ
ไปหยังหน่อย
ไป
ปลาคอบ่
แมนคอ
โอ้พุ่นนะพุ่นนะ เอาท่านมาบ่ลงน้ำมูบ่เนี่ย
นะ
ลงน้ำมูบ่ครับ
อุ้ย น้องป้าโห
<laughs> ใส่เลยนี่
แลนมันอยู่นะ บน
โอ้
เห็นบ่
อันนั้นปลาปากกับปลาตะเพียน
เฮ้ยป้ายังน่ะ
ใส่ละครับ
นั่น
โอ้ปลามันหลายเถอะเนาะ ปลาขาวซอย
นั่นบางหนาป้ายังน่ะ
ปลาขาวซอยครับปลาขาวซอย
หน่อย
ปลาขาวซอยครับกำลังลงไปครับปลาขาวซอยขึ้นปลาขาวซอย โอ้ปลากระสูบกับมีครับพี่น้อง วันนี้เนาะทีมงานคนให้ผัวนี่เนาะ <laughs> ครับ สำหรับวิดีโอนี่กะ ขออนุญาตพักไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้องขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ในช่วง ว่าละส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับ